สวัสดี ฉันคือกรรม ฉันมาที่นี่วันนี้เพื่อแนะนำตัวกับมนุษยชาติ ฉันเป็นความศักดิ์สิทธิ์แห่งความเป็นหญิง และฉันยังมีทีมที่คอยช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง ทุกวัน คุณเคยได้ยินมาก่อนว่าคุณได้รับผลกรรมจากชีวิตที่ผ่านมาในอดีต ใช่แล้ว พวกคุณทุกคนเคยทำ พวกคุณจัดการกับกรรมของตัวเองมาหลายพันปีแล้ว กรรมคืออะไร ฉันจะอธิบายให้คุณฟัง การกระทำเชิงลบทั้งหมดที่คุณทำต่อผู้อื่น สิ่งแวดล้อมและอื่นๆในชั่วชีวิตของคุณ อีกวิธีหนึ่ง หากพูดด้วยเหตุและผล หากคุณทำอะไรบางอย่างที่ไม่สอดคล้องกับกฎสากล แสดงว่าคุณกำลังสร้างผลกรรมที่ไม่ดี ก่อนหน้านี้ กรรมจะใช้เวลานานมากในการส่งผล โดยพื้นฐานแล้ว พวกคุณจำเป็นต้องชดใช้ผล ที่ตามมาจากพฤติกรรมที่เป็นอันตรายของพวกคุณ มันไม่ใช่อีกต่อไป เนื่องจากพระบิดาผู้สร้างหลัก ได้ปรับไทม์ไลน์ใหม่ ตอนนี้เมื่อใดก็ตามที่พวกคุณสร้างสิ่งที่ดี หรือเชิงลบ มันจะกลับมาหาพวกคุณแทบจะในทันที ได้โปรดอยู่ในความสั่นสะเทือนที่สูง และก่อนที่พวกคุณจะพูดหรือทำอะไร สิ่งที่อาจเป็นลบหรือเป็นอันตรายต่อผู้อื่น เช่น มนุษย์ ธรรมชาติ และอาณาจักรสัตว์ จงหยุดชั่วขณะ 2-3 วินาที แล้วพยายามหยุดตัวเอง เพราะการกระทำของพวกคุณจะส่งผลต่อบุคคลหรือสัตว์นั้นๆ ฉันคือกรรม และทีมงานของฉันที่คอยตรวจสอบให้แน่ใจว่าพฤติกรรมเชิงลบได้รับผลกรรม จากการได้รับพลังงานเชิงลบทั้งหมดของคุณที่คุณปล่อยออกมาสู่โลกใบนี้ ขออภัย นี่เป็นวิธีการทำงานของกฎสากล สิ่งมีชีวิตที่ทำร้ายผู้อื่นจะได้รับพลังงานนั้นกลับคืนมา คุณอยู่ที่นี่ เพื่อช่วยสร้างโลกใหม่ ดังนั้นคุณต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ในอารมณ์ความรักเท่านั้น และรักทุกสิ่งรอบตัวคุณ และขอบคุณสำหรับของขวัญทั้งหมดที่จักรวาลมอบให้ ฉันกำลังมองข้ามกระบวนการนี้ และเก็บบันทึกเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต ทุกชนิด รวมทั้งมนุษยชาติ ในจักรวาลกาแล็กซี่ และบนดาวเคราะห์ ความรับผิดชอบของฉัน คือการรักษาสมดุลระหว่างพลังงานเชิงลบและเชิงบวก ฉันอยากให้พวกคุณเข้าใจว่า คุณสามารถหลีกเลี่ยงการสร้างกรรมที่ไม่ดีได้หากคุณเพียงแค่กระจายแสงและความรักไปรอบๆตัวคุณ กรรมเก่าทั้งหมดจากชีวิตในอดีตของคุณถูกลบออกจากทุกคนโดยแหล่งกำเนิดของจิตวิญญาณ เพื่อเร่งความเร็วในการเลื่อนระดับขึ้นไป มิฉะนั้นมันจะกำจัดพวกคุณจำนวนมากจากโลกใบนี้ ตอนนี้คุณมีโอกาสที่จะพัฒนาและยกระดับขึ้นไป กรรมเดียวที่คุณมีในตอนนี้ คือจากชีวิตนี้ ดังนั้นจงเจาะลึกเข้าไปในตัวคุณเอง และขอคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการละทิ้ง สิ่งที่มีมาในมิติที่3ทั้งหมด และเปลี่ยนตัวเองให้แสดงออกถึงแสงสว่างและความรักเท่านั้น ทุกครั้งที่คุณส่งพลังงานเชิงลบ คุณจะได้รับมันกลับมาอย่างรวดเร็ว เสมือนบูมเมอแรง บางครั้งก็เกิดขึ้นในวันเดียวกัน เวลาได้เปลี่ยนไปแล้ว ทุกวันนี้ทุกอย่างกลับมาหาคุณเร็วกว่าเมื่อก่อนมาก ตอนนี้เป้าหมายของพวกคุณก็คือ การแพร่กระจายแสงและความรักเท่านั้น มิฉะนั้นคุณจะได้พบฉันในช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของคุณ นอกจากนี้ในอนาคตจะมีความฝันที่ชัดเจนหรือสดใส ซึ่งจะแสดงให้คุณเห็นพฤติกรรมเชิงลบของคุณที่ส่งผลกระทบต่อผู้อื่นในทางลบ วันนี้ฉันเปิดเผยตัว เพราะพวกคุณพร้อมที่จะรับฟังเกี่ยวกับฉัน และคุณสามารถยอมรับการมีอยู่ของฉัน และเข้าใจว่าฉันมีบทบาทสำคัญในการแก้ไขกรรมของคุณ ฉันสามารถช่วยคุณเรียนรู้วิธีที่จะไม่สร้างมันอีกต่อไป หากคุณต้องการความช่วยเหลือ เพียงแค่เรียกชื่อฉัน แล้วฉันจะมาช่วยคุณ ฉันคือกรรม และฉันยินดีที่จะมาที่นี่วันนี้ ขอขอบคุณ จงอยู่ในการสั่นสะเทือนที่สูง ฉันรักคุณ